สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมโด่งสาธรนะครับคราวนี้ผมมีหัวข้อ คอนเทนต์นะครับที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนแล้วก็แบ่งปัน ซึ่งท่านผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ใช้ดุลพินิจของท่านในการพิจารณานะครับคอนเทนต์และหัวข้อในวันนี้คือ ราคาพระสมเด็จ ไม่มีมาตรฐาน ครับเรามาคุยกันนะครับผมคิดหัวข้อไม่ถึง1นาทีแล้วก็ตั้งกล้องคุยกับทุกท่านเลยนะครับก็ เรามาดูสิครับว่า ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านเราลองมาคิดตามกันไป ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับเรามาใช้ตรรกะของประสบการณ์และก็เหตุและผลกันเอามาคิดดูสิครับว่าราคาพระสมเด็จนั้นนะ มีราคากลางไหม มีความเป็นมาตรฐานไหม ว่าพิมพ์นี้ สภาพนี้ต้องราคานี้ มีไหมครับ ลองคิดนิดหนึ่งผมตอบแทนก็ได้ครับไม่มีอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซียนพระ ฝั่งธน เซียนพระฝั่งพระนคร เซียนพระท่าพระจันทร์ พันทิพย์ เซียนพระรุ่นเก่าเซียนพระรุ่นกลางแล้วก็เซียนพระรุ่นใหม่ ที่มีกำลังทรัพย์มากมายนะครับ อย่างผมเนี่ยถือว่าเป็น โทษนะฮะคือผมก็ไม่ใช่เซียนพระแต่ถ้าเกิดว่าท่านจะไม่เรียกว่าผมเป็นเซียนพระก็คือถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญพระเครื่องรุ่นกลางแล้วกันนะครับผมอายุเฉลี่ยประมาณใกล้60เนี่ยนะครับ ผมพูดไปเรื่อยนะผมพูดไปเรื่อยนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสคุกคีกับเมื่อ10ปีที่แล้วแล้วกันโดยเฉลี่ยผมก็มีโอกาสคุกคีกับเซียนพระรุ่นเก่าอายุประมาณ70-80ตอนนั้นผม50แล้วกันนะผมก็คุกคีกับเซียนพระอายุ 70-80 ในขณะเดียวกันผมก็คุกคีกับเซียนพระรุ่นน้องอายุประมาณเฉลี่ย40 10ปีผ่านไปวันนี้ผมเฉลี่ย60เซียนพระรุ่นเก่าเก่ากึกก็จะเยอะประมาณ50ไอ้90บวกลบ นะครับเซียนพระรุ่นใหม่ก็เฉลี่ยประมาณ50อย่างนี้แล้วกันนะครับ นะฮะแล้วก็ยังมี อย่างที่ผมบอกนะฮะฝั่งธนฝั่งพระนครพันทิ ท่าพระจันทร์พันทิพย์ เซียนพระนอกชายคาสมาคมใหญ่นะครับเซียนพระ นะครับในชายคาสมาคมใหญ่ ก็แล้วแต่นะครับซึ่งแล้วแต่ ทุกท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพระสมเด็จกันนะซึ่งผมก็ให้เกียรติทุกคน นะครับ แต่จากที่ผมศึกษามานับ10ปีเนี่ยแล้วก็จนทั้งวันนี้แล้วโดยเฉพาะวันนี้มันมีสื่อทาง YouTube สื่อทาง Facebook อย่างเงี้ยนะครับที่เข้ามาเนี่ยนะครับมากมายนะครับ ผมก็พยายามดูซิว่าราคาพระสมเด็จเนี่ยนะมันมีมาตรฐานตรงไหน เช่นสมเด็จพิมพ์นี้ สภาพ 80% นะครับไม่ชำรุด ราคาเท่าไหร่นะครับ เชื่อไหมครับ ราคามันห่างกันเป็นเท่าเลย นะครับเป็นเท่าเลยนะครับ เช่น สถานที่หนึ่งอาจจะบอกว่าสมเด็จสภาพนี้ 80% ไม่หักไม่ซ่อม นะครับราคาอยู่ที่2 ล้านนะครับ แต่ไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับราคาเกือบ นะครับเกือบ10 ล้าน นะครับถ้าสวยๆถึง10 ล้านเอากันอย่างนั้นเลยนะครับ นะฮะแต่ว่าสภาพเดียวกันไปอยู่กับอีกท่านหนึ่งสถานที่หนึ่งนะครับ มันราคามันห่างกัน เท่าตัวเป็นอย่างน้อยถึง 2-3 เท่าตัวเลย นะครับจาก2 ล้าน 5 3 ล้านกลายเป็นเกือบ10 ล้านอย่างเงี้ยนะครับ แล้วถามว่า มันจะมีความเป็นมาตรฐานตรงไหนครับ แล้วถามว่ามันจะมีราคากลางไหม ถ้าถามผมซึ่งท่านผู้ชมก็คิดตามกันนะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าผมพูดถูกคิดถูกมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผม ผมตอบแบบฟันธงไม่มีราคากลางและไม่มีความเป็นมาตรฐานของราคา โดยเฉพาะพระสมเด็จ ผมพูดถึงพระสมเด็จแท้ๆนะครับ ผมพูดถึงพระสมเด็จแท้ๆนะฮะที่ได้รับการยอมรับ ผมฟันธงเลยครับไม่มีราคากลางจริงๆครับ มันขึ้นอยู่กับว่า พระองค์นั้นอยู่กับเซียนพระคนไหน อยู่กับกลุ่มไหนนะครับ แล้วกลุ่มไหนที่ทรงอิทธิพลที่สุดกลุ่มไหนมีพวกเยอะที่สุด กลุ่มนั้นก็จะครอง ราคา นะครับ กลุ่มไหนมีพรรคพวกเยอะที่สุดกลุ่มใหญ่ที่สุดที่ฟันธงไปแล้วไม่มีใครกล้าถกเถียง แต่อันเนี้ยผมไม่ได้โทษใครไม่ได้ว่าใครผมพูดตามเนื้อผ้าเท่านั้นเองนะครับ มันก็มาจบตรงที่ว่าผู้บริโภคหรือคนที่จะเช่าเนี่ยเชื่อถือใครมากกว่ากัน ผมพูดถูกไหมครับ เชื่อถือสถานที่นั้นมากกว่าอีกสถานที่หนึ่ง เชื่อถือ เซียนพระอีกคนหนึ่งมากกว่าเซียนพระอีกคนหนึ่งนะครับ มันจบที่ตรงนั้นแล้วก็จบที่ราคา นะครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะผมยังไม่พูดถึง การเช็คพระนะครับ ที่อีกที่หนึ่งบอกว่าแท้อีกที่หนึ่งบอกว่า ไม่แท้อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ถกเถียงกันมานาน ไม่ว่าจะเป็นเซียนรุ่นเก่ากับเซียนรุ่นใหม่ก็เห็นไม่เหมือนกัน แล้วก็มีการถึงขนาดกับ walk out ออกจากโต๊ะประกวดการตัดสินการประกวดระหว่างเซียนเก่ารุ่นเก่า กับเซียนพระรุ่นใหม่ก็มีการถกเถียงกันถึงขนาด walk out ออกจากงานประกวดก็มี แล้วก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว ซึ่งผมก็จะไม่ได้โทษใครนะครับ การดูพระการเช็คพระสมเด็จ มันขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ ของ เซียนพระหรือผู้เชี่ยวชาญแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน อย่างเซียนพระรุ่นเก่ากับเซียนพระรุ่นใหม่มัก จะมีหลายกรณีที่เห็นแตกต่างกันนะครับแล้วก็มันก็ไม่จบอย่างนี้นะครับ นะฮะเพราะนั้นหัวข้อในวันนี้คือ นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม ท่านผู้สนใจพระสมเด็จ ท่านผู้ที่จะซื้อพระสมเด็จ จะขายพระสมเด็จ ทำใจเลยครับว่า ราคาพระสมเด็จนั้น ไม่มีมาตรฐาน ไม่มีราคากลาง นะครับขึ้นอยู่กับว่าอยู่ในมือของใคร อยู่ในมือของกลุ่มไหน สถานที่ไหน และการได้การรับการยอมรับจาก เซียนคนไหนหรือสถานที่ไหน เท่านั้นเอง และที่สุดของที่สุดมันก็ไปจบว่า ใครมีเครือข่ายมากกว่ากัน ก็สามารถที่จะครองทรงอิทธิพล มากกว่ากลุ่มบุคคลที่มี ความทรงอิทธิพลต่อ สื่อสารองค์กร ต่อกลุ่ม ใหญ่ที่มีมากกว่ากลุ่มเล็ก เป็น บรรทัดฐาน โดยภาพรวม ซึ่ง ไม่มีใครผิด นะครับอันนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นประการใดก็สุดแท้แต่ท่านผม วิเคราะห์สังเคราะห์จากประสบการณ์มานับ10 ปี อย่างที่เล่ามา หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับหากท่านอยากจะเจาะลึกมากกว่านี้นะครับสมัครเป็น FC แฟนพันธุ์แท้นะครับ สนใจยังไงก็ ลองดูใต้ภาพวิดีโอจะมีคำว่าสมัครนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ